เอาละครับวันที่4ี่มกราคมฮอดแนมฮอตสเบอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลหลังจากปีใหม่นี่ครับอบอนเซาแรกก็มาเลยครับ ทั้งคู่ทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลสามสี่นัดหลังเขายิงทุกนัดครับโอ้โ oh, ห oh, oh, hey. ยิงไม่พักเลยครับส่วนฮอตแนมฮอสเปอร์ฟอร์มแข่งๆนะครับช่วงหลังแต่นิวคาสเซิลนี่ หิงหมดไม่สนทีมไหนครับทั<ต>้ง<ว>กูจับมือกันแล้วสี<ต>่ส<ว><ต><ว>องสามหนึ่งนะแผน<ต><ว>ทัพเนมฮอสซ์เปอร์<ต><ว> ่วัชือรคบในแผง4-3-3ครับแล้วเริ่มเคลียร์แล้วครับสัเปอร์แมตตินสั้น ดินซันไหลออกขวามา,าอ้าวยังได้อยู่ครับเอาแลว้วซอนมนินโอกาสแรกมาเลยครับสองนาทีแรกครับโอ้โหไม่ทราบว,ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิวคาสเซิลคนับแต่แค่สองนาทีแรกสองตึมมินนี่ครับ โอ้ยหลุดปลูกนี้จ้ว่านได้เฮก่อนเล้วโอ้โหมีปัญหาแลวครับอย่างนี้ i h e n as we get started a g a Gordon g o r d า g o d จน วิสกี้เอากระชากมาอีกแล้วครับ่ายิงไม่ได้ครับโอโ้โหเซนตันโยมาคอดอนเข็นมาครับจอหลินสันอีซักอีซัก,กไม่ยังไม่จ่ายครับ ดูเนาะทิปเปียเองกับเมอร์ฟี่แล้วเมอร์ฟี่ยังได้ลูกอยู่ครับแล้วจ่ายมาทิปเปียแล้วกระชากมาลูกนี้ซัดโอ้โหหนึ่งหนึ่งแล้วองก้าวนาทีเอาเลยครับ,ออค,รบคู่นี้สกอร์สูงยิ่วแน่ครับดูแล้วเปิดเกมใส่กันเลยครับ โอกาสแรกเหมือนกันนิวคาสเซิล,ล,ล,ลจริงคมจริงครับสูน,น่าตอนนีน้อีสักยังไม่ถึงต้นหนึ่งครับซันเดนคูเลเซฟสกี้คูลลเซฟสกี้ครับ Oh I'm looking to my boy. Burn. Sean Longstown. Start up. Using his body well to keep the ball. Publisher. Jacob Murphy. Feeling to up. An attack of genuine promise. Keeps himself in the way. Well held. อ e ฟบิ s ซูม a บิสซูมาอ o n ทัสสั r ริชาร์รับเ่เป็นช่วงคของเกมก่อนนะครับนี่ครับนี่โยนมาแล้วลูกนี้สอนถึงมเกี่ยวได้แล้วขึ้นมาอ้าว r ิชา a r เกี่ยวบอลไม่ดีครับีจีกระชาก ทิปเปียเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่จีมาสุเซนไหลามาทิปเปียทิปเปียคืนมายังไปไม,ไ,ไม่ได้ครับลองสตาร์ทยังไม่ผ่านครับอ้าวยังได้อยู่ครับแล้วไหลามาเมอร์ฟี่อีซักทิปเปียกอดอน,น,นกอดอน,น,นกอดดอนเข้าใส่โอ้โห เซฟเล่มนี้นี่เอาควักมือเื่อนเอ้ยมาให้ใกล้หน่สิแล้วโยนมาเลยครับแล้วโอ้โหมิซูมาไหนมา Madison, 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 oh, oh, Madison, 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 มาแล้วลครับสวนมาแล้วกอดอนจี้ไหลมาอีซักโอ้โหลึกไปครับเจมส์แมดิสันมีการยกมาแมดิสันคูรูเซฟสกี้ อันนี้สปเปอร์คึงคึงคึงเล้นะครับเจมส์ดัน,ดนตา,ตาบีซักโอ้ยอีกั้กกไม่ผ่านนะครับกู่แรกเลยครับของวันเสาร์เปิดมาก,ก็เดือดเลยครับออาพอดีแชร์ตัดได้ครับก็ <c oughs> ดอน บบจีมาสุดเส้นแต่เพื่อนยังไม่มาครับอโอ้โหาสมารไม่ผ่านนี่กะมันไโอ้โหไม่ผ่านนะครับโอ้โหเกมใจกันแล้วครับตอนนี้ ทิพย์ยงม่ิตีมสูสีรองมากครับคู่นี้โอกาสเสมอถือว่าสูสีครับริชาร์ลิสัน ออาใช้ความเร็วจี้มาแต่ไม่ผ่านที่เปียว long stop long stop กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับ richarlison มาแล้วครับโอกาสนี้มาดูการแมดดินสันดึงมาซอนหนึงมินแล้วเข้อซ้ายของโรเซฟยัง จังได้อยู่โอ้โหตะตึกเลยบร้อยครับหมดเวลาหมดเวลาไปแล้วโอ้โหแหมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยแหมพักชมโฆษณาสักคู่เดียวครับ <play> <c oughs> จะกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ <So S 1> เผื่อเผคิดว่า <we go S 2> วันนี้ <then. S 2> ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับลองสตาร์บเบิร์นฟเบียนแชร์ปิแอครับบรูโน่กิมาไรส์บรูโน่กิมาไลส์ทริปเปียไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ <She> er. ขึ้นไม่ได้เลยเมอร์ฟี่เมอร์ฟีมาแล้ว เราลงสู้หลังมาไปไม่น่าครับแน่นทีหมด long s t e t iset joe linton ิ i m a r e z เฮยลูกครับจนนลิตันกอดอนพลิกมาความสํารัพิเศษความสําัวนตัวแต่ไปไม่ได้แล้วครับแน่นหมด อาวว่าด้ับลูกนี้ดีนซันตัดลูกได้ดินซันยังหาเพื่อนไม่เจอครับเพื่อนอยู่ไหนครับปินซันบอกมาแล้วครับซันเฮมิงเนี่ยครับขึ้นหลังทำ,ทำ,ท,ำ,ท,ำทำวางแข่งกันมาดีมากจีเปีย และสเปอร์เขาเหมือนแบบรู้ว่าจะมาทางไหนครับทางนี้ทางซ้ายนี่ครับพอคึ้นแรยที่โดนเ็าโดนมาจากทางซ้ายครับส่วนนิวคาเซินก็ปิดซองมินเนอรเมอร์ฟี่เกมเลยตึงๆนะตอนนี้แหลมาเลยครับลองสตาร์บลองสตาร์บกระชากเอง คุมมาทริปเปียไหลเร็วครับเมอร์ฟี่แล้วปั่นขวาโอ้ยซ้ายยิงเร็วครับเท้าขวาคูเลเซฟสกี้เฮ็ดซานครับเฮ็ดครับเคเรนทริปเปียทริเปียเมอร์ฟี่ หมบมาอ้าวอีแซคโอ้ยแต่ที stop stop kind of ้ไม่ได้โดนเล่นแน่กูแล่ชาลิซานเล่นเยอะไปหรือเปล่าพี่ครับลองซับเจวอลินตันโจวอลินตันเจวอลินตันเบิร์ก รนนด์เบิมาครับไม่ขึ้นนะครับนิวคาสเซิลก็ไม่รีบครับแล้วมาแล้วครับสอนทึนมินมาแล้วโอ้ตัดบอลได้สากูเซฟสกี้ครับตาแล้วเพื่อนเติมแล้วไปดูปารุแล้วแทงออกฟ้าครับโอ้โหแล้วโอ้โหติดครับเดี๋ยวจะเป็นการสวนกับนิวคาสเซิลครับ Longstaff, Joelinton, <coughs> Gordon, Gordon, Mattinson, oh, Kuleszewski, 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 ạ, that's nicely cut out แน่นเลยหมดแล้วครับนี่ครับแน่นไลหมดแล้วครับโอ้ยสิงร้อยห้าสิบสามครั้งครับนิวคาเซอร์ต่อบอลกันเยอะมากเจมากโจอลินตันโจอลินตันจอลินตันหลอกมาแล้ว ออดอนรับแทงขึ้นมาลองสตาร์ทมึงกินมาไรอ้าวเสียครับการโต้กับของท่านเอ็มฮัสเปอร์ครับแกตินเซาไหลมาให้ซอนซอนเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห100%ของอิโโฟครับแม่ เอ็นค okay, e ู่ <to S 2> <the time. S 1> ครับโ oh, oh, อ้โหมาหมดครับผมี <man> ้มา <c oughs> อา้าวแพนเนอร์ครับ <c oughs> สอนหนึ่งมินช้าครับโดนที่เปียก,กัดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ แต่ยังได้ครับสันนิมินมใช้ความเร็วใช้ความเร็วจี้มาข้างเส้นแล้วโดนทิปเปียสก,กัดออกรั้งไม่เลย,ยครับกับแมตตินสันออกครับโอบูซิโอลงครับสันนิมิน แล้วกูคิกกูคิกแบบนี้อย่างเข้าทางของนิวคาสเซิลครับแล้วจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับเชร์แชร์เบอร์ฟี่แล้วไปเองครับเบอร์ฟี่เบอร์ฟี่จีสุดเส้นอ้าวเลีงออกไปเองครับเร็วจริงจัด จากเขาสู่ช่วงทดเวลานี่ครับมาดูภาพนี่ครับโอ้โหสองมิลและทดนาทีสองนาทีครับโอ้โหใายได้ของบอลก่อนคนนั้นได้โอกาสบุกสุดท้ายครับทะ <c oughs> ย่นมาแล้วสเปอร์ครับสเปอร์ <c oughs> มีเวลา ซาซาองทัน์ถิงมินออกขวามาครับเมโดบาลโลไหลมาแล้วแล้วได้ครับดูซิฟกี้อาเธอร์ติดเรียบร้อยอะไรอย่างงี้แบง่งคะแนนกระไพ่มหนึ่งต่อหนึ่งครับเบ็งสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งแล้ววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอไปชมกันได้เลยครับตอนหนึ่ง ทุ่มครับหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด s ับส c คร b e เป็นกำลังใจไว้ให้ช่องด้วยแล้วเดี๋ยวคู่ต่อไปเราเปียกเป็นใครรอชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ